นิสัยและพฤติกรรมของคู่รักที่จะเติบโตไปด้วยกันอย่างงดงาม ในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ความรักที่มั่นคงกลายเป็นหนึ่งในพลังสำคัญที่ประคับประคองหัวใจของคนเราให้เดินต่อได้อย่างมั่นใจ แต่ความรักเพียงอย่างเดียวอาจไม่พอ สิ่งที่หล่อเลี้ยงให้ความรักงอกงามและกลายเป็นแรงผลักดันชีวิตก็คือนิสัยและพฤติกรรมของคนสองคนที่พร้อมจะเรียนรู้เติบโตและจับมือกันไปในทุกฤดูกาลของชีวิต หนึ่ง ฟังกันด้วยหัวใจเข้าใจกันด้วยความรู้สึก คู่รักที่ดีไม่ใช่แค่พูดคุยกันได้แต่คือการฟังกันด้วยความตั้งใจฟังเพื่อเข้าใจไม่ใช่เพียงเพื่อโต้กลับบางครั้งแค่มีใครสักคนที่นั่งเงียบๆข้างๆแล้วรับฟังโดยไม่ตัดสินก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ใจเราสงบ สอง เป็นแรงใจให้กันไม่ว่าจะยามดีหรือยามร้าย ในวันที่เหนื่อยล้าแค่ประโยคสั้นๆว่าไม่เป็นไรนะเรายังอยู่ตรงนี้ก็สามารถเยียวยาหัวใจได้มากกว่าคำพูดที่หรูหราความรักที่แท้จริงคือการอยู่เคียงข้างกันแม้ในวันที่ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบเลยสักอย่าง สาม ซื่อสัตย์อ่อนโยนและไว้วางใจกัน เมื่อมีความเชื่อใจในกันและกันโลกทั้งใบจะดูเบาลงอย่างไม่น่าเชื่อเราไม่ต้องระวังหรือแสร้งเป็นใครแต่สามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่และรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ยังมีใครสักคนที่ยอมรับเราเสมอ สี่ มองไปในทางเดียวกันฝันไปในทิศเดียวกัน ความรักที่เติบโตไม่ได้เดินไปเรื่อยๆแต่คือการมีจุดหมายร่วมกันคู่รักที่พูดถึงอนาคตด้วยกันฝันถึงสิ่งเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆจะกลายเป็นแรงผลักดันให้ต่างคนต่างอยากพัฒนาศักยภาพยกระดับตัวเองให้ดีกว่าเพื่อกันและกัน ห้า แบ่งเบากันได้ในวันที่อีกฝ่ายเหนื่อย บางวันเราอาจไม่ไหวและในวันแบบนั้นถ้ามีคนที่คอยยื่นมือมาช่วยล้างจานให้สักมื้อหรือบอกว่าพักก่อนเธอเดี๋ยวเราจัดการเองก็เป็นความรักที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆที่อบอุ่นที่สุด หก เติบโตไปพร้อมกันไม่ทิ้งกันไว้ข้างหลัง บางคู่คบกันแล้วคนหนึ่งเติบโตแต่อีกคนกลับรู้สึกถูกทิ้งความรักที่ดีจึงไม่ใช่แค่การอยู่ด้วยกันแต่คือการชวนกันพัฒนาแนะนำกันอย่างอ่อนโยนชื่นชมกันอย่างจริงใจและไม่ปล่อยให้ใครรู้สึกไม่คู่ควรในความสัมพันธ์นี้ เจ็ด ให้พื้นที่ให้อิสระในขณะที่ยังจับมือกันไว้ การให้พื้นที่ไม่ได้แปลว่าห่างเหินแต่คือการเคารพในตัวตนของกันและกันให้โอกาสได้อยู่กับตัวเองได้เติบโตในทางของตัวเองเพราะคนที่รักกันจริงจะรู้ว่ายิ่งรักยิ่งไม่ต้องครอบครอง แปด สร้างบรรยากาศดีๆให้กันทุกวัน แค่รอยยิ้มเล็กๆคำพูดดีๆหรือการบอกรักโดยไม่ต้องรอให้ถึงวันพิเศษก็เป็นเหมือนแสงแดดอ่อนๆที่ส่องลงมาในทุกวันธรรมดาบางครั้งความรักไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ยิ่งใหญ่แต่อยู่ในสิ่งเล็กน้อยที่เราตั้งใจมอบให้กันในทุกๆวัน สุดท้ายนี้ ไม่มีคู่รักไหนสมบูรณ์แบบไม่มีความสัมพันธ์ใดที่ไม่เจออุปสรรค แต่ถ้าทั้งสองคนมีใจที่อยากจะรักษาและร่วมเดินไปด้วยกัน ความรักก็จะไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจ แต่จะกลายเป็นพลังชีวิต ที่ทำให้เรากลายเป็นเราที่ดีขึ้นในทุกวัน